สวัสดีครับผมอู๋ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมยางถอดป้ายแดงนะครับ ว่าตอนนี้ที่ร้านผมมี สินค้าตัวไหนเหลือบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรก ตัวนี้จะเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone เป็น Ecopia EP 150นะครับ EP 150เป็นเบอร์ 16565 R14 นะครับ ชุดนี้ปี 23 นะครับ ปี 23ใส่รถเก๋งอีโคคาร์ได้นะครับ ตัวนี้ใส่รถเก๋งอีโคคาร์นะครับ กระบะใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ สภาพใหม่ๆนะครับ สีเส้นตุ่มชัดๆ สภาพใหม่ๆสวยๆถอดจากที่โชว์รูมชุดนี้สีเส้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับสีเส้น 5,000 บาท ต่อไป ตัวนี้ขายไปแล้ว ตัวนี้จะเป็น2 5 2 2 5 6 5 R16 นะครับ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับ ดูราวิท R660A Bridgestone นะครับ สัปดาห์ 52 ปี 22 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ สีเส้น ยังอยู่ชัดๆ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ ราคาไม่แพง Bridgestone 22565 R16 นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 9,000 บาทครับ ปลายปี 22 นะครับ สีเส้น 9,000 บาท ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้ ทุกรุ่นนะครับ ต่อไปเป็นดูลาวิทนะครับ 21570 R16 นะครับ Bridgestone ดูลาวิท21570 R16 ตัวนี้เป็นดูลาวิท R611 นะครับ ถอดจาก D-Max มานะครับ ชุดนี้ ปี 23 นะครับ ปี 23 Bridgestone สวยๆ ใหม่ๆ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ ชุดนี้ Bridgestone ดูลาวิท R611 21570 R16 ปี 23 นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาท จะส่งฟรี ต่อไปเป็น Dunlop ตัวนี้ 205 R16 นะครับ 205 R16 เป็นเบอร์ตรงของ นาวาร่าตัวเตี้ยนะครับ นาวาร่าตัวเตี้ยใส่รถกระบะตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นนะครับ อีซู D-Max โตโยต้าวีโก้รีโวก็สามารถใส่เบอร์นี้ได้นะครับ ชุดนี้ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 33 ปี 23 สีเส้นตุ่มชัดๆนะครับ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูม สวยๆเลยชุดนี้ สีเส้นอยู่ที่ 7,900 บาทครับ 7,900 บาท ใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งฟรี มาที่ร้านก็มีบริการใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ ต่อไปเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone 25570 R16 นะครับ 25570 R16 ใส่รถกระบะตัวสูงนะครับ D-Max Vigo Navara Titan ปี 23 นะครับ ปี 23 สัปดาห์ 42 ปี 23 ครับสีเส้นยังอยู่ชัดๆนะครับผม สวยๆเลยครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone 255 70 R16 ปี 23 สีเส้นอยู่ที่ 14,500 บาทครับ 14,500 บาท มาที่ร้านมีบริการใส่ห่วงให้ฟรีนะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรี ต่อไปเป็น 255 70 R17 นะครับ 255 70 R17 ชุดนี้ ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 17 ปี 23 ใหม่ๆ สวยๆ สีเส้นชัดๆเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone 255 70 R17 นะครับ ใส่รถกระบะยกสูงที่เป็นขอบ 17 นะครับ Mu X Fortuner บาเจโร่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ สีเส้นอยู่ที่ 14,500 บาทครับ 14,500 บาท ต่อไปตัวนี้เป็นยางค้างสต็อกนะครับ Bridgestone 265 60 R18 นะครับ Dueler HT 684 นะครับ Bridgestone ชุดนี้ปลายปี 21 นะครับ ปลายปี 21 สภาพถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ ตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ ตุ่มยังอยู่นะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆ ทุกเส้นนะครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone Dueler HT 684 265 60 R18 ใส่รถกระบะยกสูง หรือว่า Mu X Fortuner PPV Pajero ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ปี 21 นะครับ สีเส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท จัดส่งฟรีนะครับ มาที่ร้านก็มีบริการใส่ให้เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็น กูเยียครับกูเยียขอบ 20 255 55 R20 ถอดมาจากเอเวอเรสต์นะครับ ชุดนี้สัปดาห์ 35 ปี 23 ครับ สัปดาห์ 35 ปี 23 นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ ตุ่มชัดๆ สีเส้นยังอยู่นะครับ เนี่ยสีเส้นยังอยู่ชัดๆนะครับ ชุดนี้นะครับกูเยีย255 55 R20 ครับสีเส้นอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาท ต่อไปเป็นตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่ Bridgestone 265 50 R20 นะครับ เป็น Bridgestone Dueler HT 684 นะครับ 265 265 50 R20 ใส่รถตัวสูงนะครับ ที่เป็นขอบ 20 ปลายปี 22 นะครับ ปลายปี 22 เป็นยางใหม่ค้างสต็อกนะครับ ราคาเบาๆกันเลยทีเดียวครับตัวนี้ นี่ครับ ยางใหม่ก็คงไม่ต้องดูสภาพนะครับ มันคือยางใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ Bridgestone 265 50 R20 ปลายปี 22 4 เส้นอยู่ที่ 19,000 บาทครับ 19,000 บาท ต่างจังหวัดส่งฟรีมาที่ร้านก็สามารถใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ ต่อไปเป็นยางใหม่ Dunlop นะครับ 265 70 R16 265 70 R16 ตัวนี้เป็นยางใหม่ เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ เป็นตัวหนังสือขาว นี่ครับ 265 70 R16 ยางใหม่เขาจะเคลือบสีฟ้ามานะครับ กันเลอะนะครับ เดี๋ยวพอล้างน้ำก็จะเป็นสีขาวนะครับหนังสือพวกนี้ ชุดนี้ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 33 ปี 23 เป็นยางใหม่ราคาโปรโมชั่นนะครับ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาท Dunlop ยางใหม่ 12,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับ มาที่ร้านก็มีบริการใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ถ่วงให้ฟรี สนใจยางตัวไหนโทรมาสอบถามได้ครับ 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 ครับ มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มาที่ร้านมีบริการใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ